เนี่ยมึง
กูขับ <laughs> ขับรถไถคูโบต้าอยู่ในเมืองใหญ่ข้างๆเมืองใหญ่
หัวเกมหมดเลยสัตว์ไม่หาอะไรแดกอ่ะ
เฮ้ย ลงไปดิ
ทำ
ขับรถไถคูโบต้า
เมือง
รถไถคูโบต้า
มีน้ำมันเหรอ
มี
มาละ
ชาวโลกวันนี้โอ้ใครยิงใครยิงไอ้ยิงใครยิงไม่รู้เรื่องผมมา ฮะอู้ยระเบิดด้วยเหี้ย พวกมึงทำไมรุนแรงกันจังวะ ฮัลโหลครับพวกคุณในเมืองใหญ่ทำไมรุนแรงกันจังเลยผมขับรถเข้ามาหาของพวกคุณก็ยิงยิงกันเมาวันพวกมึงจะยิงกันทำไมนะฮะ อยู่กันสงบสงบไม่เป็นนะฮะบัวมึงอย่ายิงกูได้ไหม ฮะอยู่ไหนกันโด แจกสักทีดิแจกสักทีดิขอสักนัดหนึ่งขอสักนัดหนึ่ง โอ้โหเนี่ย ถือว่ามาดีมาก ไม่รู้อ้อ
มาดีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว เขียนได้
What the
ไม่หาอะไรแดก
จบแล้วไม่เหลือสักอย่าง